ดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วแวะชมคลิปนี้นี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะและเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะพี่หมอจะเปิดไพ่สามใบแต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปมาดูกันเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะไปเลยหนึ่งใบ สองใบ สามใบพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะขึ้นไพ่ The Empress นะคะเป็นไพ่พระแม่ลักษมีเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยตัวคุณเองเนี่ยจะมีความโชคดีทางทรัพย์สินเงินทองมากมายจะมีเงินทองมากมายหลักล้านร้อยล้านและพันล้านแล้วก็อาจจะได้เจอรักที่ดีดวงอุปถัมภ์ที่ดีด้วยนะไพ่ใบนี้ว้าวเห็นไหมเหรียญมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะช่วงนี้หรือวันนี้โชคลาภของคุณนะคะมาจากวันเดือนปีเกิดอายุของคุณเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณให้โชคคุณเป็นคนที่มีบุญวาสนาเก่าเยอะมากๆตัวคุณเองเนี่ยจะไม่มีคำว่าลำบากจะเจอโชคชะตาที่ดีเจอเรื่องราวดีๆเจอโอกาสดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ดวงจะเป็นเศรษฐีและก็ร่ำรวยไม่ใช่ดวงที่จะต้องลำบากเลยแล้วก็ช่วงนี้ วางแผนเรื่องการทำบุญการไปมูการไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ถ้ามีการเดินทางและอยากจะไปถือว่าดีมากๆถือว่าเป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงดวงคุณเปิดแล้วก็ไป รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณโชคดีมากขึ้นแล้วก็บนบานศาลกล่าวขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องความร่ำรวยโชคลาภและการเงินเนี่ยช่วงนี้หรือวันนี้ถ้าคุณกำลังจะเดินทางดีมากๆดวงคุณดีดวงคุณเฮงมากๆแล้วก็รอเงินอะไรอยู่ที่เป็นเงินก้อนใหญ่จะได้แล้วก็สำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจและปรารถนานะคะผ่านมาแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ